สวัสดีเอิญ
ได้ยินไหม
ได้ยินหรือเปล่า
ทำไมป๊อปมันต้องพูดตามกูด้วย
โอ้ยก็กูไม่รู้นี่ ลองแบบว่าดูเสียงว่าจะได้ยินหรือเปล่า
เอิญจำอาหมวยน่ารักสองคนได้ไหม
ใช่เนี่ยน่ารักมากเลยอ้า
เออ วันนี้เราก็แบบว่าไม่มีอะไรทำการอ่านหนังสือโอเน็ตเครียดๆก็เลยมาทำผมเป็นอาหมวยแล้วก็ถ่ายมาให้เอิญดู
ว ใช่เราเครียดกันมากเว้ย
ใช่ นั่นแหละ เอิญสบายดีไหม
เอิญเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าหัวแดง
เอออยากหัวแดงบ้างอ่ะ ไม่มีตังค์ย้อมผมอ่ะ
เอออยากทำผมหยิกแบบแกด้วยอะตังดัดไม่มีอะ
เฮ้ยเอิญผมหยิกเหรอ
หยิกหยิกนิดนึงตรงนี้
จริงปะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ว่ะเห็นแต่ตอนนั้นมันหยิกแต่จริงๆแล้วมันไม่หยิกเนอะใช่ไหม
เออ
เออว่ะ
แล้วแล้วกูกูมานั่งเถียงกันทำไมกูต้องคุยกับมึงใช่ป่ะ
ใช่
เออ นั่นแหละ ตอนนี้ก็อยู่ในภาวะกำลังใกล้สอบโอเน็ตเว้ย ก็เครียดนิดหน่อย แต่ก็เครียดไม่มากเท่าไหร่ ป๊อปเครียดไหม
ไม่เครียดเท่าไหร่
เออ เห็นไหมเราสองคนเฮฮาปาร์ตี้มาก
ใช
มี่ เวลาว่างมาถ่ายให้เอิญ
ใช่ ถ้าเราเครียดเนี่ยนะเราไม่มาทางทำผมทรงนี้หรอก
เฮ้ย
ว่าไหม
ใช่
สรุปเห็นไหมเนี่ย
กูไม่รู้ว่าถ่ายติดหรือเปล่าไง แต่อาจจะเห็น เห็นใช่ป่ะเอิญเห็น โอเค
โอ้ต้องพยักหน้าด้วยนะ
สรุปถ้าไม่เห็นกูต้องถ่ายใหม่ โอเคเห็น
อืมโอเคเห็น
เอ่อ อะไรอีกดี เฮ้ย นึกไม่ออกแล้วว่าจะคุยอะไรอ่ะ
อืมแต่ว่า
เอิญเอิญคุยมาบ้างสิ เดี๋ยวจะตอบไป เฮ้ย มันหยิ่งว่ะ
มันไม่คุยกับเราอะทำไงดีอะ
เออทำไมไม่คุยเนี่ย นี่มานั่งคุยด้วยอะเนี่ย รู้ไหมว่าแบบ
เอิญ
เสียใจว่ะ เมื่อเช้ากูอุตส่าห์กินไข่เผื่อมึง
<laughs>
นี่มึงไม่สำนึกบุญคุณคุยกับกูเลยเหรอ เฮ้ยมันไม่คุยวะเออเฮียแม่งกูว่าอย่าไปคุยกับมันเลย
มันยังเงียบอะเออ เออมึงทำไมวะคุยกันสองคนก็ได้เนาะ
มีจิตสำนึกบ้างป่ะ เออ
เออ
สาอัดมาไม่คุยกับกูเลยอ่ะ
เออแม่งมึงทนได้กับความน่ารักของพวกกูอะวะ
มึงมันใช้ไม่ได้อ่ะ กูเป็นอาหมวยมาจากเมืองจีนเลยนะเว้ย
เออ
ไม่ตื่นเต้นหน่อยเหรอเออ
เอาหมวยเล็กอะเอาหมวยเล็กอะ
นี่นี่มึงจะเป็นอาหมวยใหญ่หรืออาหมวยเล็ก
กูเป็นเอาหมวยเล็ก
โอเค กูเป็นอาหมวยใหญ่
เออดี
เป็นพี่น้องกันมึง
ใช่
ถ้ามึงจะถ่ายกลับมาให้กูดู มึงต้องเป็นอาหมวย